ปีพุทธศักราช 2325 เมื่อพระบาทสมเด็จบรมบพิตรพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงรับอัญเชิญของเสนามาตย์ราษฎรทั้งหลาย เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครอบครองสยามประเทศ พระองค์ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ว่าจะทรงตั้งใจจะอุปถัมภก จะยกยอวรพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธเสมา จะรักษาประชาชนมนตรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทรงมุ่งหมายที่จะสถาปนาราชธานีใหม่ ให้เจริญรุ่งเรือง ทัดเทียมกรุงศรีอยุธยาในอดีต จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ย้ายราชธานีจากฝั่งตะวันตกมาสู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลบางกอก และเริ่มสร้างพระนคร กำหนดตำแหน่งที่ตั้งพระบรมมหาราชวัง พุทธสถาน ป้อมปราการ สอดคล้องต้องตามตำราพิชัยสงคราม สมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างเคร่งครัด พร้อมกับฟื้นฟูศาสนา สร้างสมวัฒนธรรม และอารยธรรมของประเทศ นับเป็นกำเนิดใหม่แห่งอาณาจักรสยาม ภายใต้การปกครองแห่งราชวงศ์จักรีสืบมา แผ่นดินสยามจึงได้กลับฟื้นคืนความเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง ประชาราษฎร์สงบสุขร่มเย็นกอบด้วยภูมิปัญญา ศิลปะ และวัฒนธรรมที่สั่งสมผ่านกาลเวลามากว่า2 ศตวรรษสืบถึงปัจจุบัน เตรียมพบกับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญบนถนนราชดำเนินเร็วๆนี้ นิทัศน์รัตนโกสินทร์คุณค่าแห่งยุคสมัย สัมผัสได้ในหนึ่งวัน